ราคาสามร้อยกว่าถ้าลดสุดๆเลยอยู่ที่สองร้อยสองร้อยเจ็ดสิบเก้า
กรัม ตะกร้านี้จะเป็นน้ำหนักศูนย์จุดสามกรัมที่รักจ๋าใครที่สนใจแม่กดแม่เก็บไปได้เลยนะลูกค้านะ
นะคะหาตะกร้าที่หนึ่งแม่เตรียมตัวนะ หนูให้ราคาพิเศษนะ ตะกร้าที่หนึ่งแม่เพิ่มลงในรถเข็นรอเลยค่ะ ใส่สวยนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งใส่ให้ดูด้วย
อยากได้ตะกร้าไหนสอบถามได้จ้ะแม่อยากได้ตะกร้าไหนสอบถามได้จ้ะที่รักจ๋า
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งใส่ให้ดูด้วยลูกค้าขาเลือกตัวอักษรรอเลยแม่ถ้าราคามาปุ๊บแม่กดให้ได้แม่กดให้ทันรอหนึ่งนาทีนะ
ลูกค้าจ๋าราคาคือดีราคาคือเลิศมากๆเลยนะ
กดให้ได้กดให้ทันหนึ่งนาทีนะด้วยค่ะ
ตัวนี้หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เออ
เอ้ยหกสิบหกบาท
แป๊บหนึ่งนะ ตะกร้าหนึ่งตะกร้าสิบแปดอ่ะได้
ล่าสุดตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหกบาทคุณแม่ใครที่สนใจสามารถกดสั่งได้เลยพี่พี่ท่านไหนต้องการผ่อน Pay Later แม่กดผ่อนผ่าน Pay Later นะ
ตะกร้าหนึ่งกับตะกร้าสิบแปดเดี๋ยวขออนุญาตใส่ตะกร้าสิบแปดเอตะกร้าที่หนึ่งให้ดูแล้วก็เดี๋ยวจัดราคาตะกร้าสิบแปดให้ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ตะกร้าที่หนึ่งให้ดูแล้วก็เดี๋ยวจัดตะกร้าสิบแปดให้คุณแม่นะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่กดติดตามไว้
พี่พี่ท่านไหนกดผ่อนผ่าน Pay Later แม่กดผ่อนผ่าน Pay Later นะลูกค้านะใครสนใจแม่กดแม่เก็บได้เลยจ้ะแม่แม่จ๋า
บอกเลยว่าราคาดีจริง
ลูกค้าจ๋าที่รักจ๋าราคาคือดีราคาคือเลิศมากๆจ้ะคุณแม่จ๋าใครเห็นตะกร้าพี่แล้วแม่กดแม่เก็บไปได้เลยนะลูกค้านะแม่จะบอกว่าราคาคือดีมากๆเลยจากคุณแม่จ๋าตัวนี้นะลูกค้านะสามารถขายคืนได้เหมือนทองเลยค่ะที่รักจ๋าตัวเงินแท่ง
ราคาดีทุกตะกร้าถ้าแม่เจอหนูไลฟ์อะ ราคาดีทุกตะกร้าลูกค้า นี่ ตะกร้าที่หนึ่ง แม่เป็นไงตะกร้าที่หนึ่งใส่สวย ตะกร้าที่หนึ่งใส่สวยตะกร้าสิบแปดตะกร้าสิบแปดเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
สำหรับใครต้องการผ่อนผ่าน Pay Later ก็ยังย้ำอีกทีหนึ่งว่าต้องสมัคร
ตะกร้าสิบแปดก็ให้
Pay Later ก่อน
อ่ะ
ต้องสมัคร Pay Later ก่อนแล้วมาผ่อนนะตัว TikTok จะมีวงเงินให้นะลูกค้านะให้เราผ่อนนะแม่นะคะข้อมือสองสลึงยางสิบเจ็ดเซนลูกค้าทักแชทหาพี่แอดมินได้เลยจ้ะของหนูไม่มีตะกร้านะต้องขออภัยด้วยนะ
รอกดเลยจ้ะ ตะกร้าที่หนึ่งกับตะกร้าสิบแปดรอเลยจ้ะ อ่ะ นะคุณแม่นะตะกร้าที่หนึ่งมาหรือยังสาม
แม่จ๋าที่รักจ๋าใครที่สนใจคุณแม่สามารถกดสั่งได้เลย
สอง หนึ่งมาค่ะคุณแม่ ราคามาแล้วอะใครจะกดกดได้เลย
หนูไม่มีตะกร้านะตอนนี้น้องยังไม่กล้าขายเป็นสองสลึงเลยค่ะที่รักใช้สลึงก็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 กลัว
ที่รักจ๋าแม่จ๋าตะกร้าที่หนึ่งใครจะกดกดนะใครจะเก็บเก็บนะลูกค้าค่ะขอบพระคุณค่ะคุณแม่อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตดึงลงนิดนึงแม่จะได้เห็นตัวจีแม่งานสวยตัวสร้อยเป็นสร้อยคอลายโซ่ลูกค้าขาลายโซ่ญี่ปุ่นแม่เหลือห้าขอบพระคุณค่ะที่รักจ๋าที่รักเหลือห้าที่รักเหลือห้าตะกร้านี้อะใครจะกดกดนะคะ
อ่ะก็กลัว อ่ะลูกค้าจ๋าสองสลึงสามหมื่นห้าแล้วจ้ะแม่ สองสลึงสามหมื่นห้าแล้วค่ะแม่ใช่ อุ้ยแม่คะจังว่า แม่จ๋าที่รักจ๋าตะกร้านี้นะลูกค้านะใครที่จะกดแม่กดพี่เก็บแม่เก็บไปได้เลย
ใครจะเก็บเก็บนะคะคุณแม่จ๋าใส่สวยลูกค้าขาตัวจี้จะเป็นงานแต่งพลอยร้อมพลอยแบบนี้ลูกค้าขา
ตะกร้านี้จะเป็นเงินแท่งค่ะคุณแม่จ๋าตะกร้านี้จะเป็นเงินแท่งหนึ่งพันสองร้อยหกสิบหกบาทนะ
สวยจึ้ง สวยจึ้งสวยโชว์สวยตะโกนมาก
หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหกบาทที่รักจ๋าถ้าเอาห้าบาทนะลูกค้านะให้กดหนึ่ง
สวยจึ้งสวยโชว์สวยตะโกนแม่จ๋าใครอยากได้แม่กดใครอยากได้แม่เก็บลูกค้าขาใครอยากได้แม่กดใครอยากได้แม่เก็บลูกค้าขา
ให้กดตะกร้าที่หนึ่งนั่นแหละลูกค้าแล้วกดตัวเลือกที่สอง
กดได้เลยเก็บได้เลยลูกค้าขาอันนี้ตะกร้าที่หนึ่งและตะกร้าสิบแปดล่ะเป็นแบบไหน
หนึ่งบาทห้าแท่ง แล้วกดตัวเลือกที่สองหนึ่งบาทห้าแท่งนะลูกค้านะ
อ่ะ
อ่ะใครจะกดแม่กดใครจะเก็บแม่เก็บไปได้เลยจ้ะใครที่สนใจลูกค้าสามารถกดด่วนๆได้เลยนะลูกค้านะ
ตะกร้าสิบแปดจะเป็นแบบนี้ค่ะคุณแม่ แล้วเสื้อหนูน่ะ
แม่จ๋าจะบอกว่าตะกร้านี้สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนได้เหมือนทองเลยค่ะคุณแม่ขาตัวเงินแท่งตัวนี้นะแม่นะ
ก็ไปเกี่ยวไปเกาะกับเขาเด อืม อ่ะที่รักจ๋าแม่จ๋าตะกร้าที่สิบแปดเป็นแบบไหนตะกร้าสิบแปดจะเป็นแบบนี้ค่ะคุณแม่จ๋า
ใช่ตัวเงินแท่งตัวนี้สามารถขายคืนได้นะลูกค้าจ๋าใครที่สนใจแม่สามารถกดสั่งได้เลยจ้ะที่รักใครที่สนใจที่รักขาสามารถกดสั่งได้เลยนะลูกค้านะ
ตะกร้าสิบแปดจะเป็นแบบนี้สร้อยคอลายลาลาเบลนะลูกค้าสร้อยคอลายลาลาเบลพร้อมจี้ลูกค้าขาโฟมดโฟใจลูกค้าขาไม่รอกไม่ดำโดนน้ำโดนครีมโดนน้ำหอมโดนเหงื่อได้ลูกค้าขาเออล่าสุดแม่ค้าลิ้นพันกันแล้วแม่
บอกได้เลยว่าราคาดีมากเก็บสะสมไปเรื่อยๆคุณแม่จ๋า น้องกล้ารับประกันได้เลยว่าลูกค้าได้ราคาดีแน่นอนนะคะ
อ่ะนะคะโดนน้ำโดนครีมโดนน้ำหอมโดนเหงื่อได้ลูกค้าขาพี่พี่จ๋าใครอยากได้ตะกร้าสิบแปดแม่ลงตะกร้าสิบแปดใครอยากได้ตะกร้าที่หนึ่งแม่ขึ้นตะกร้าที่หนึ่งตะกร้าที่หนึ่งราคาโคตรดีแม่
ออมต้องออมระยะยาวเด้อแม่เด้อ ต้องออมระยะยาวเด้อแม่เด้อใครจะกดแม่กดใครจะเก็บแม่เก็บไปได้เลยจ้ะแม่แม่จ๋า ใครที่สนใจสามารถกดด่วนๆได้เลยนะลูกค้านะ
จริงตะกร้าที่หนึ่งราคาโคตรดีปองเข้าฉ่ำเลยปองเข้าฉ่ำเลยแม่ตะกร้านี้อ่ะใครจะกดกดนะคะใครจะเก็บเก็บนะคะราคาดีราคาจึ้งนะคะ
ลูกค้าจ๋าที่รักจ๋าตอนนี้นะคุณแม่นะใครที่สนใจตะกร้านี้แม่กดแม่เก็บไปได้เลยจ้ะแม่แม่ บอกเลยว่าราคาคือดี
ลูกค้า เลือกตัวอักษรได้ด้วยนะแม่นะ
บอกเลยว่าราคาคือเลิศมากๆเลยนะลูกค้า
แม่เลือกตัวอักษรได้ค่ะที่รักจ๋าเลือกตัวอักษรได้เลย
ตะกร้านี้ได้เลยจ้ะแม่จ๋าตะกร้านี้ได้เลยนะลูกค้านะ
อยากใส่ตะกร้าที่หนึ่งเหมือนที่แม่ค้าใส่เลือกตะกร้าที่หนึ่ง